ไอ้ Day of the Dead นี่มันคืออะไรครับเนี่ย มันเป็นอัปเดตอะไรมาก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันยังไงก็ต้องสวัสดีเพื่อนคนด้วยนะครับ แล้วกลับมาตอนกับ The SIms สี่ Hunger Game ที่ไม่มีผู้ท้าชิงแล้วนะครับ เราได้ผู้ชนะแล้วก็คือกิฟปุรินั่นเองนะครับผมเกะกะก็ไปโอเคหลังจากที่ part ที่แล้วนะครับเจ๊เขาก็ตายแบบมึนๆงงๆนะครับ part นี้เราก็ได้ผู้ชนะแล้วเป็นพี่กิฟเราจะขออนุญาตตอบนิดนึงแล้วกันนะครับเราอันนี้เราจะเป็นการให้รางวัลผู้ชนะนะครับรางวัลสำหรับผู้ชนะนะครับคือพี่หมี พี่หมีพี่หมีเป็นรางวัลนั่นเองนะครับจะทำให้พี่หมีหล่อโอปป้าเกาหลีนะครับผมแล้วก็ให้พี่หมีกับพี่กิ๊ฟเป็นแฟนกันนั่นเอง ไอ้โคตร troll พี่หมีเอาพี่หมีกูนอนร้องไห้อะพี่คนตายในบ้านโอ้ยพี่หมีเราน่าสงสารที่สุดเลย เราจะทำให้พี่หมีมีความสุขมึงหยุดร้องไห้สักทีมึงตื่นขึ้นมาก่อนครับรางวัลสำหรับผู้ชนะคือพี่หมีโอปป้าเกาหลีนะครับก็ไม่รู้ว่าทุกคนอยากได้รางวัลนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นผู้ชนะเป็นผู้ชายนี่มันจะฮามากเลยนะเอาเลยครับเราจะให้พี่หมีเรา change sim ครับโอ้โหดูพี่หมีเราเป็นเพียงแค่ผู้ชายหัวล้านหนึ่งคนนะครับเราจะไม่ยอมให้พี่หมีเราหน้าตาไม่ดีหรอกครับพี่หมีเราต้องหล่อโอปป้าเกาหลีให้สาวๆกรี๊ดเอ้าทำไมพี่หมีเราค่อยเปลี่ยนไม่ได้พี่มันพี่หมีบอกว่าติดโถส้วมเหรอครับเดี๋ยว change sim เนี่ยติดโถพี่หมีมึงติดโถส้วมนะงั้นเราเรากระจกไว้ข้างนอกแล้วกันครับกระจกไว้ข้างนอกเออหน้าบ้านเลยเนี่ยพี่หมีไม่ติดอะไรแล้วใช่ปะจัดเลยพี่หมีแบบขอแล้วหล่อโอปป้าเกาหลีสลังเฮ โคตรเหี้ย <laughs> รางวัลเป็นพี่หมีเนี่ยนะเว้ยกูคิดได้ไงวะเนี่ยอู้อู้ฉันไงชื่อหมีสวัสดีนะพี่หมีพี่หมีมันชื่อ Little Bear ครับเอาเปลี่ยนชื่อพี่หมีด้วยเหรอโอ้ตายแล้วครับเราจะทำการตัดหนวดพี่หมีทิ้งไปเอ้ยปากไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาปากจะเจอปากงี้อ่ายิ้มหน่อยใช่ใช่ ตัดหนวดทิ้ง <laughs> เครียด ตาพี่หมีตาโตพี่หมีต้องแบบเป็นผู้ชายตาโตๆเงี้ยอุ้ยหล่อ ครับผมว่าเราทำการ random face ได้ไหมครับเนี่ยหัว hat top bottom face physical hair random face ไม่ได้ด้วยโอ้โหตายแล้วมาพี่หมีเราจะทำให้หมีเราหน้าเรียวก่อน อ่าเหมือนคนเป็นมะเร็งครับหน้าอย่างซูบเลยตายแล้ว โอ้รางวัลแก่ผู้ชนะนี่ต้องเป็นพี่หมีใหญ่นะครับนี่โคตรแซบเลยครับคุณครับโคตรแซบเลย <laughs> นี่เกาหลีโอเปอร์เรื่องไอ้เฮียหน้าโคตรไม่ได้เลยสัตว์เอ้ยได้ปะแล้วก็ดวงตาให้มีดวงตาสวยๆครับแบบดวงตาของฉันอ๋อเริ่มหล่อเริ่มหล่อดึงแก้มหน่อย เอาเลยครับเริ่มเริ่มคางยาวไปไหนวะเริ่มโอปป้าเกาหลีเลยครับอ๋อ <laughs> คางนี้ได้ไหมเออมาแล้วของโอปป้าเริ่มมาแล้วพี่หมีหล่อเลยครับพี่หมี ตาสีแดงนะโอ้ยหล่อเลยครับตาสีน้ำตาลเงี้ยโอ้ อยากจะเล่น Custom Made พี ดี ไม่ใช่นะครับใจเย็นๆนะ <laughs> โอ้ แกยีนธรรมดาอะยีนยีน ไม่เอากางเกงโง่อย่างนี้ดิขอเป็นยีนส์อ่ายีนส์เฮ้ยอย่างนี้สวยอยู่แต่ว่าอยู่บ้านเราเป็นขาสั้นก็ได้ให้โอ้ย นี่ขาสั้นเหรออ๋อขาสั้นอยู่นี่โอ้โห <laughs> เอาชิบหายนี่มันชุดนอนชุด everyday เป็นพี่หมีอยู่เหรอไม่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  everyday ต้องหล่อๆ เกงขาสั้นตัวเดิมครับเสื้อนี่ผมชอบชุดตัวเมื่อกี้มันอยู่ในโหมดอะไรวะเขาใส่ชุดนี้นอน <laughs> พี่หมีมีซิกแพคเลยให้พี่หมีรู้สึกผอมเพรียวเอาซิกแพคให้พี่หมีแล้วก่อนดิเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นอันนี้ผมว่าจะดูดีกว่ามีชุดชั้นในด้วยเหรอครับเอาใส่ไม่ได้เอาใส่ด้านนี้ฮาเลยนะ เกงขาสั้นอะไรโง่ๆไปดิเออใส่ชุดนอนคิดมากเขียวแป๊ดมาเลยนะมึงเอ้ย เอากล้าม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  body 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 ยังไงเปลี่ยน body ไงวะผมไม่รู้ว่ามันแบบว่าไปโหมดปรับสภาพร่างกายไงเอาอย่างนี้ก็รอดแล้วครับเนี่ยโอ้โห เกาหลีมากเลยครับพี่หมีตามนี้ครับโกครับ โอ้โห มีความใส่ชุดนอนด้วยไม่ใช่อะไรมึงเอาชุดธรรมดาก่อนได้ไหม พี่หมีครับเดี๋ยวก่อนพี่หมีเอาให้มันนอนก่อนก็ได้อะปึ๊บอ๋อเขาใส่เขาง่วงนอนครับนะ <laughs> อ่าได้อยู่แกโหเดี๋ยวตื่นมาเราจะให้ทั้งสองคนนี้จีบกันครับขอดูเกรดทั้งคู่แป๊บ อุ้ยพี่กิ๊ฟเราทั้งปวดฉี่ปวดขี้ทั้งทุกอย่างความสนุกก็มีโซเชียลก็มี hunger ด้วยตื่นกันไหมพี่จะนอนอะไรกันนะกันนะเออตื่นเข้าน้ำก่อนเข้าน้ำเดี๋ยวพาไปเข้าน้ำอย่าฉี่แตกไม่เอาไม่ได้ Hunger Game แล้วอย่าฉี่แตกอย่าอย่าเชียวนะอย่าเชียวนะไม่ได้ Hunger Game แล้วไม่จำเป็นต้องฉี่แตกแล้วเธอ <laughs> สงสัยเขาติดนิสัยนิสัยฉี่แตกครับดูยังเดินบิดอยู่เลยนี่ขนาดเอาเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะ ไม่ดีเลยนะพี่กิ๊ฟ ทำไมพี่กิ๊ฟเป็นคนแบบนี้ฮะพี่กิ๊ฟโอ้ยฟินครับฟินโอ้โห ดูเขาฟินมากเลยนะครับเขาฉี่ที พี่หมีเราตื่นแล้วพี่หมี พี่หมีต้องทำกับข้าวให้สาวๆกินแหละไปโชว์มึงหยุดเล่นเกมสักห้านาทีมึงจะตายเหรอพี่หมี ด้วยความที่เขาทำกับข้าวมานานครับเราต้องให้เขา cook ครับนี่เลยไข่โอ้โหไข่เจียวกับเบคอนครับเป็น family size ไงกินสองคนเป็น family แล้วมีความ family มากอาบน้ำไหมพี่กิฟเน่าอ๋อไม่เน่านี่หว่าหิวข้าวครับหิวข้าวให้พี่หมีทำกับข้าวเสร็จแล้วจะให้พี่หมีไปอาบน้ำก็จะมีความหล่อแล้วครับโอ้พันนี้เขาหล่อมากเลยนะครับผู้ชายคนนี้เออเป็นผู้ชายในฝันทำกับข้าวเป็นด้วยไงไม่เทลงไปเทไม่ตรงเลยเมื่อกี้กูเห็นนะเว้ยส่วนพี่กิฟของเรานะครับอ๋อฉันนั่งเล่น The Sims หนึ่งค่ะ รำลึกความหลังด้วย The Sims หนึ่งนะคะเปลี่ยนเสื้อดีกว่าพี่กิฟเร็วอยู่เฉยๆก่อนอย่าเพิ่งไปทำกับข้าวไม่ต้องหรอกพี่หมีทำให้กิน โอ้โห ไม่ว่าจะใส่ชุดหมีหรือเป็นคน skill การทำกับข้าวเขาก็หล่อเหลาอยู่ดีนะเรียบร้อยเลเวลห้าแล้วครับคุณ Little Bear อย่าเพิ่งกินได้ป่ะพี่หมีอาบน้ำก่อนกินโอ้โหมันกินข้าวเลยอาบน้ำให้เสร็จก่อนไปไป พี่กีฟไม่ต้องทำกับข้าวพี่หมีทำให้กินแล้วไงพี่กิฟแม่งไม่กินกับข้าวฝีมือคนอื่นเนาะ นี่กินอันนี้กินอันนี้เออเขาทำไปให้แล้วนี่ไงนี่ไง เขาเลเวลตั้งห้าแล้วเขาทำเก่งกว่าพี่อีกไปพี่นั่งกินข้าว นับดูพี่หมีเราอาบน้ำ โอ้โหโตยังครับ ไม่ทราบว่าโตยังครับโอ้โหโอ้โห ยี่สิบสี่โอ้โห นี่โตเองครับนั่งเล่นน้ำได้โตเองวุบอู้ชุบโอโชอู้ นี่พอพี่กิ๊บได้กินกับข้าวฝีมือพี่หมีพี่กิ๊บก็จะเริ่มหลงรักพี่หมีครับโอ้อร่อยใช้ได้นะเขาต้องเป็นผัวฉันแน่ๆเลยอืมอ้ามแล้วดูมันนั่งเลยไอ้ยี่ทุเรศมันงามได้มันเสร็จผมกด
Lure.
play อะ bubble bath เหรอวะโอ้เข้ามาคุยกันในห้องน้ำไม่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 เดี๋ยวไม่ต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ข้างนอกมีเก้าอี้ให้นั่งคุยกันนะครับโอ้คุณหมีครับฉันไม่คิดเลยว่าคุณจะหล่อขนาดนี้นะคะโอ้ตอนนั้นผมก็แค่ใส่ชุดหมีตอนนี้ผมหล่อคาบแล้วนะผมหล่อมากเลยเนาะคุณเริ่มชอบผมบ้างหรือเปล่าล่ะคุณกิฟปุริฮ่า เขินครับพี่กิฟเราเขินเน่เขินเขินหน้าอย่างนั้นเหรอผมว่าไม่น่าใช่ อ่ะให้พี่หมีกินข้าวพี่หมีมานั่งตรงนี้ครับพี่หมีมึงก็กินไปนั่งไปไม่ได้เหรอเฮ้ยโอ้โหตายแล้วพี่หมีกูเออแน่ๆเลย eat ก่อน eat ก่อนกิฟปุรีครับรบกวน clean up สิ่งที่คุณหยิบออกมาจากตู้เย็นด้วยนะครับคือบ้านหลังนี้มันไม่มีขยะเหรอเขาจะเดินไปไหนวะไปเก็บอะไรวะเนี่ยโอ้มีจานเอา warp ได้ด้วยกำ <laughs> เสร็จแล้วเหรอ bug แน่เลยครับเราจะให้คุณหมีคนนี้นะยิ้มแป้นเลยนะโอ้มีความสุขหล่อแล้ว เอาพี่กิ๊บ warp ได้อีกแล้วเราจะให้พี่หมีไปจีบพี่กิ๊บอ๋อเขินอยู่ในช่วงเขินปะเนี่ย กินข้าวจะพาไปจีบสาวเร็ว กินนี่มันเสร็จๆก่อนเร็วๆจีบยังไงวะ Ask about day ถามวันนี้เป็นไงบ้างมึงเลิกเล่นคอมของใครของมันก่อนได้ไหมเป็นมันสลับกันแย่งคอมคอมใครคอมมันไม่ใช่เหรอครับเนี่ย ไปจีบสาวก่อนไปโอ้โหนี่อุตส่าห์ชงให้ได้กันนี่ไม่จีบกันเลย ยายกิฟเลิกเล่นเกมยายกิฟพอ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 โอ้คุณกิฟเป็นไงบ้างวันนี้ก็ดีนะแหมไม่โดนจับขังกรงก็รู้สึกสบายดีน่ะและคุณและคุณหมีแม่ตั้งแต่คุณมาอยู่กับผมที่บ้านผมก็ชีวิตมีความสุขขึ้นเยอะเลยนะ เอาเลยครับเย็ดแค่นั่งคุยข้างๆด้วยโอ้โหคุณกิฟต่อไปก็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 มันยังไม่มีอะไรแบบว่าหวานๆนะครับ add to group from group add to group คืออะไรวะไม่รู้ว่าเอาไว้ก่อนเราจะต้องเอาอะไรหวานๆไปไว้อะไรศพไอโตโอ้ยจีบกันก่อนอย่าเพิ่งไว้อะไรให้ไอโต มาจีบกันก่อนมานี่มานี่มานี่โอ้ตายเลยครับ โอ้ยพี่กิฟไม่ร้องกูจะทุบหลุมทิ้งนะถ้ามีถ้าทุกคนยังมาไว้อะไรที่ผมทุบหลุมทิ้งจริงด้วยแม่ง เอาเซลฟี่ร้องไห้แล้วเซลฟี่เหรอมาเร็วพี่หมีมาจีบสาวก่อนโอ้ คุณกิฟครับไม่ต้องร้องไห้ไปเลยครับเอาเอาอะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยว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  ที่มันรู้สึกมันจะติดลบไม่ใช่เหรอเอาชิบหายแล้วกูทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเชี่ยติดลบเลยอย่าอย่าอย่าทำให้เกลียดกันอย่าทำอย่าทำให้เกลียดกันต้องรักกันเขาว่าอย่าติดลบไม่เอา รักกันไว้เถิดโอ้คุณกิฟครับแบบว่าคุณกิฟโอ้เป็นคนที่ตลกสวยๆไอ้ที่อะไรก็ตลกสวยๆก็ไม่รู้นะครับ ประชุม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 เอาพอใจก่อนขอโทษขอโทษก่อน คุณกิฟผมขอโทษที่เมื่อกี้ผมพูดจาไม่ดีกับคุณไอ้เหี้ยมันติดลบเรื่อยๆอย่าติดลบขอโทษนะคุณกิฟอ๋อไม่เป็นไรค่ะ Get to know คุณกิฟรู้ไหมผมเนี่ยทำอาหารให้คุณกิฟมาหลาย part มากเลยนะผมก็อยากกินอาหารของคุณกิฟบ้างอ๋อจริงเหรอแหมเดี๋ยวฉันจะไปลองหัดทำมาให้นะจ๊ะคุณหมี เราเปลี่ยนมาเล่นพี่กิ๊บบ้างครับ ให้พี่กิ๊บจีบเขาบ้างก็ไม่ได้หรอ ฮะ
Levite Mars.
กอด กอดได้ กอดหน่อย โอ้
Floopy.
โอ้ยกอดกันได้แล้วเย็ดแก
Arvini.
แหม
Boucharp Kumiao.
ดีใจจังเลยได้ออกมาคุยกัน โอ้โห กอดได้เลยครับ
Sistoon Turib.
เราเริ่มทำอะไรได้บ้าง อะไรดีอีกอะไรดีอีกอะไรดีอีกเอาคาเดกิเกซีนี่
Pipito.
friendly ต่อ friendly ต่อ
Arvini. Boucharp Kumiao.
Deep conversation อุ้ยคุยเรื่องที่ว่าลึกๆขึ้น
Arbovinia Quar. Jiba?
อ๋อจริงเหรอโอ้
Floopy.
Plana.
ตึ้งอยู่ตัวโออาจจะมาจะ
Oh, and Bora.
Arna.
พูดอะไรกันว่า
Arvini Zonzo.
เอาแล้วเริ่มสนิทกันละเริ่มสนิทกันละเล่นพี่กิ๊บบ้างเล่นพี่กิ๊บบ้าง
Blahoyatha. Phinia Pafim.
อะไรดีทีนี้
Scoompa.
แชร์ไอเดียก็มีว่ะ
Atanabi.
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหนีกันไปสิอาร์คทูวูฮู
Spino? Yafru.
พี่กิ๊บของวูฮูได้กูลองกดแล้วกันครับเอาแล้ววูฮูวูฮูวูฮูเลยเธอจัดอย่าพึ่งไปวูฮูกันใช่ใช่ถ้าวูฮูได้นี่ฮาเลยนะครับวูฮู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 พี่หมีครับคุณกิ๊บกำลังจะ ask to woohoo ครับไปที่เตียงแล้วว่ะ อู้แกแกเอาไม่ได้เหรอ เอาไหม ask to woohoo หมีคะ แบบว่าแบบว่า
Uh,
เรามาลองสะบะหึมกึมกำสะบะป่ำป่ำปึ้มกันไหมอะ พี่หมีทำหน้าแบบไม่ค่อยอยากเท่าไหร่อ๋อเหรอไม่อยากเหรอ
Night at Chancho.
ขอโทษนะคุณกิฟ
Ungus.
แบบว่าลองคุยกันอีกสักนิดจะดีกว่าไหมอะประหึมปึมป่ำมันก็ดูเร็วไปนะ
Bushwantanimi.
เอออ่ะฮะงั้นเหรอโอเค ได้ค่ะไม่เป็นไร
Uh, Yikla.
อ่า น่าจะไม่ได้แล้วครับโอ้ตายแล้วกูพี่กิฟกูแซดเลยไอ้ห่าเอ้ยเขาไม่รับจะมาระหึมปึมป่ำด้วยอ่ะ
Wanna <laughs>
Lin.
Job.
ก็ยังคุยกันได้ด้วยดีนี่ครับแหมมันมูฮูพระปึมปึมปึมป่ำไม่ได้เทลเอ็นเอ้ยคุยถึงเรื่องงานมั่นว่ะ
Uh,
อ่า
E. Poladenko.
โอ้มีหมี หนึ่งตัวมามั่นกับผมว้าวมันช่างสุดยอดมากเลย
Trip da Umafe, Kajab, Lagora, Libis Faloki,
หมีแล้วก็กบตัว ใหญ่ๆกบมันมาแดกหมีหมีทีนี้หมีก็โดนกบแดกหมีจะทำยังไงหมีก็เลยตายไงเข้าใจไหมคุณกิฟต์อ๋อ
Azarat Duna, Lemph Donagambe, Nib, Wabanehi. Huh? Zeke?
Stevie Lena.
ทุเรศอะ
Cheryl.
ผมว่ามันต้องคุยกันอีกสักพักเลยแหละครับถึงจะไปเป็นแฟนกันได้ยังไงก็เดี๋ยวเรารอดู part หน้าและกัน part นี้เราก็แปลงร่างพี่หมีก่อนเอาแล้วมึงไล่กันออกมาทำไมเอาตายแล้วโอเคครับยังไง part นี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะครับเราเปลี่ยนชื่อซีรีส์เป็นอะไรเดียวเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหมช่างแม่งแล้วกัน <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ชมมากๆครับเราเจอกันใหม่ใน The Sims สี่กับกิบปุรีและพี่หมีชุดที่ love ใน part ต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุยขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย